BUBBLE WAY วันนี้ EP สุดพิเศษเลยนะครับ เรียกว่าต้อนรับกระแสของฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่ที่ได้รับความสนใจอย่างเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายทอดสดของ AIS Play ซึ่งมีเสียงชื่นชมมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมในฐานะที่ก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทั้งในฐานะของพิธีกรร่วมในรายการบอลไทยโชว์ไทม์แล้วก็ผู้บรรยายด้วย เลยถือโอกาสนะครับขออนุญาตทาง AIS บุกมาดูเบื้องหลังการทำงานก่อนที่จะออกสู่สายตาแฟนบอลนะครับของ AIS Play เราก็เลยมาอยู่กันที่นี่ครับ สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะครับ ซึ่งที่ตรงนี้เนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์สถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอไม่ว่าจะเป็นห้องผู้บรรยาย หรือว่าห้องนักพากย์นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่นี่ AIS จึงมาใช้เป็นฐานปฏิบัติการในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังกันแบบลึกสุดๆเลยนะครับ ก็เลยตามกันมาวันนี้กับ Bubble Way แต่ว่ารถยังเป็นคันเก่าอยู่นะฮะ ถ้า BYD สปอนเซอร์ไทยลีกอยากจะสนับสนุนรายการ หรือว่าอยากจะสนับสนุนส่วนตัวเนี่ย ผมก็เล็ง BYD Seal Lion 7 เอาไว้นะ ก็ติดต่อมาได้ เอาละครับ เราเข้ามาอยู่บริเวณด้านในแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าที่นี่มันมีความพร้อมทั้งเรื่องของรายการสด แล้วก็การถ่ายทอดสดนะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ชั้นนี้ชั้นที่ 1 จะเป็นเรื่องของรายการสดว่ามีสตูดิโออยู่นะครับ ส่วนเรื่องของการถ่ายทอดสดจะอยู่ตึกข้างหลัง ชั้น 7 ก็จะเป็นในเรื่องของการบรรยายห้องผู้บรรยายอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปดูทั้งหมดเลย เวลานัดหมายก่อนรายการ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ตั้งแต่ 4 โมงนะครับ เริ่มกันตั้งแต่แต่งหน้า costume เอาอะไรกันให้เต็มที่เลย ไปวันนี้พาดูเบื้องหลังสุดๆฮะคือที่นี่เนี่ยเขาจะมีสตูดิโออยู่หลายห้องด้วยกันในส่วนของบอลไทยโชว์ไทม์เนี่ยก็จะเป็นสตูดิโอใหญ่ครบไฟครบมาเต็มทุกอย่างมาเต็มหมดนะครับ มีในเรื่องของกราฟิกมี immersive อะไรครบเลยห้องนี้ แต่ว่ายังไม่ได้เวลานัดหมายอย่าเพิ่งดู เอาว่าพอมาถึงปุ๊บเริ่มต้นเนี่ย ผมต้องเริ่มจากการแต่งตัวก่อนนะฮะ เพราะนี่คือรายการมืออาชีพจะหน้าสดๆแบบนี้ไม่ได้ แต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ เราก็เลยต้องมีคนสวยที่จะดูแลเราก็คือน้องกิฟคนสวยของเราเป็น costume ของเรานะครับ วันนี้ให้พี่ใส่อะไรจ๊ะ
เราไม่ได้เน้นชุดอะไรมากเพราะว่าเราเน้นหน้าตาอยู่แล้ว
อุ๊ย โอ้ยโอ้โหนี่มาแบบเกาหลีเลยนะ ได้ไหม
เราต้องมีสลับบ้าง
อันนี้พี่ถามก่อน รายการเนี่ยเขาวางคอนเซ็ปต์ไว้ให้ไหมว่าการแต่งตัวของพิธีกรต้องเป็นยังไง
เราเน้นสวยหล่อตามหน้าตาเลยค่ะเพราะว่าเราใช่
สวยหล่อ ตามหน้าตาเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็อาจจะไม่ต้องแต่งเยอะ
ใช่เราไม่ต้องทำอะไรมากเราใส่ปุ๊บเราหล่อเลยเพราะว่าหน้าตาเราดีอยู่แล้ว
โอเค อ่ะ เปลี่ยนชุดก่อน มา เดี๋ยวแต่ว่าเสื้อข้างในจะต้องเป็น
ฟ้าข้างในมันสีเข้ม
วันนี้ แขกรับเชิญของเรานะครับ จะเป็นคุณแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้ามาเลย เอาเลยนี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับครั้งแรกครับพี่เบิ้ล
หลังจากแขวนถุงมือเราก็จะมารับบท commentator
ครับ
เดี๋ยวไปคุยกันในสตูอีกที
ครับผมเอาวันนี้ผมคู่พี่เบิ้ลใช่ไหมครับ
โอเค ใช่ดิทุกพี่ต้องมาคู่แชมป์อยู่แล้ว
อ๋อสุดยอดขอบคุณมากครับสอนผมด้วยนะครับ
พิธีกรมาก็ต้องมาแต่งเขาเรียกว่าอะไรแต่งตัวที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลุยงานกัน
ครับ
Thank you. ดูถูกไม่ดูเถื่อน ดูให้ถูกลิขสิทธิ์นะครับ อย่าดูเถื่อน AIS Play จัดหนักให้วงการฟุตบอลไทยขนาดนี้ อย่าใจร้ายไปดูของที่มันผิดกฎหมาย ดูสนับสนุนที่มันถูกต้องเงินทองไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมฟุตบอลไทย ร่วมกันพัฒนาฟุตบอลไทย และวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า AIS เขามุ่งมั่นขนาดไหน เดี๋ยวเหลือแต่งหน้าอีกนิดนึง คือตอนนี้เนี่ยคิวแต่งหน้าเยอะหน่อยนะครับ ก็ระหว่างรอคิวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะได้ไปดูทุกอย่างให้มันครบ เราก็จะข้ามตึกไปก่อนไปห้องที่มีทีมผู้บรรยายอยู่มีห้องบรรยายอยู่ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นขั้นตอนทางเทคนิคในเรื่องของการออกอากาศหรือว่า IBC ครับ ไปนะครับ สองตึกจะอยู่ติดกันง่ายๆเลย อย่างที่บอกสตูดิโอก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนห้องบรรยายก็จะอยู่ฝั่งนี้ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 7 กันครับ มาครับ ชั้น 7 มันเป็นแผนกปฏิบัติการออกอากาศ ซึ่งเราจะเข้าไป ซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาที่ผู้บรรยายอาจจะยังไม่มา เพราะว่าเกมการแข่งขันเริ่มคู่แรก 6 โมงเย็นนะครับ ก็มาถึงก่อนเวลาสัก5 โมงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาดูกัน จริงๆแล้วห้องนี้นี่คนจะเยอะกว่านี้นะ แต่ว่านี่มันยังไม่ถึงเวลาที่ใกล้ถ่ายทอดสดเท่าไหร่ก็อาจจะไม่มาก แต่ว่าก็มีบุคลากรเยอะมากนะครับ มันจะมีความครบครันนะครับ จะเป็นห้องที่เราถ่ายไม่ได้ แต่ว่ามันจะเป็นห้องที่รับสัญญาณฟีดมาจากทั่วประเทศเลยที่มีการถ่ายทอดสด ซึ่ง ช่อง 5เขาเนี่ยเป็นองค์กรที่ถ่ายทอดสดกีฬาระดับชาติมาเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความเสถียรหายห่วงเลยนะครับ คุณภาพคับแก้ว ฟีดจะส่งเข้ามาที่นี่แล้วก็จะมาขึ้นจอตรงนี้ครับ นี่คือจอที่ได้รับสัญญาณจากฟีดหรือว่าสัญญาณจากทุกสนามที่มีการแข่งขันนะครับ จะถูกส่งตรงมาที่นี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำโฆษณาใส่ นู่นนี่นั่นอะไรก็จะอยู่บริเวณนี้ฮะจะมีทีมงานมากัน ซึ่งปกติก็จะมีเยอะหน่อยนะครับเขาก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคใส่นู่นนี่นั่นกันนะครับ แล้วก็จอนี้ก็จะเป็นออกอากาศนะครับ เตรียมออกอากาศ on air ซึ่งก็จะมีทั้ง BYD Sea Lion 6 ลีก 1 BYD Seal Fight ลีก 2 BYD Dolphin ลีก 3 นะครับ ครบทุกคู่ทุกลีกที่ AIS จัดให้นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของด้านเทคนิคในการถ่ายทอดสดอย่างที่ผมบอกนะ และในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องผู้บรรยายที่มีอยู่ทั้งหมด 7 ห้อง 9 ห้องนะ นี่คือผังของผู้บรรยายที่พอมาถึงแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าเฮ้ยคุณจะต้องไปห้องไหนนะครับ ออกอากาศช่องไหนนะครับ คู่แข่งขันกี่โมง feed รับสัญญาณยังไง แล้วก็มันก็จะเป็นกระบวนการซึ่ง feed มาถึงก็จะมีคือพอเวลาถ่ายทอดสดจริงๆเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมเสียงอยู่ด้านนอกนะครับ ควบคุมเสียงควบคุมสัญญาณทั้งหลายนะครับ ทีมงานเขาก็จะมานั่งดูว่ากราฟิกที่ส่งมาเนี่ยมันถูกต้องไหมแต่ละสนามรูปเริ่มเป็นยังไงถูกไหมนะครับ แล้วก็เป็นห้องผู้บรรยาย ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้วย อันนี้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องบรรยายของผู้บรรยายไทยลีกนะครับ เรียกว่าครบนะครับ อุปกรณ์ใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ เสียงไม่หายไปไหนแน่นอน ผู้บรรยายปากที่ 1 ผู้บรรยายปากที่ 2 จอชัดๆ ภาพมาจาก feed มันจะคมชัดแน่นอนนะครับ แล้วก็จะอยู่ในห้องนี้แหละ บรรยายการแข่งขันตั้งแต่เริ่มนะครับ ซึ่งทาง AIS Play เนี่ยเขาเน้นอยากจะให้ได้เห็นบรรยากาศที่มันเรียกว่าลึกๆเลย เพราะฉะนั้นการเข้ารายการถ่ายทอดสดของ AIS Play เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่นักเตะตั้งแถวอยู่ในอุโมงค์นะครับ ผู้บรรยายก็จะเริ่มบรรยายไปละ วันนี้ใครแข่งกับใครตั้งแถวแล้วก็เดินเข้าสู่สนาม แล้วก็ลุยกันไปยาวๆเลยนะครับ พักครึ่งก็มีไฮไลท์ให้ได้ดู หลังจบเกมก็มีไฮไลท์ให้ได้ดูนะครับ ก็จะแยกซอยห้องๆไประหว่างไทยลีก1ไทยลีก2นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพาไปดู ห้องมันติดกันแต่ว่าไม่ได้มีปัญหานะครับ บางห้องมันจะเป็น2ห้องติดกัน ห้องนี้ก็จะเป็น2ห้องติดกัน นะครับ2ห้องติดกันแต่ว่าเวลาบรรยายแล้วเนี่ยเสียงไม่ถึงกันนะครับ ใส่หูฟังปุ๊บจบเลย อันนี้ทีมงานกำลังไล่เช็ครายละเอียดก่อนที่จะเข้าสู่การถ่ายทอดสดให้เห็นเลยว่ากำลังเช็คว่ารายชื่อถูกไหม ชื่อผู้ตัดสินถูกไหมผู้ตัดสิน VAR กราฟิกถูกต้องหรือเปล่านะครับ คือก่อนที่จะออกไปสู่สายตาแฟนบอลเนี่ยมันต้องมีกระบวนการในการควบคุมการผลิต เพราะว่าปีนี้เนี่ย AIS เขารับผิดชอบในการ production เองนะครับ เอาละครับเราชแวบเข้ามาอยู่ภายในสตูดิโอแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกระบวนการที่จะ เริ่มนับถอยหลังสู่รายการสดละ ก็จะมี co-producer คุณอ๋องนะครับ มาเตรียมการอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีพี่ๆช่างภาพช่อง 5เขาเตรียมการเพราะมันจะมีหลายอย่าง มันจะมีกล้องมีกล้องสีบก็มีกล้องหลักมีกล้องเครนด้วยนะฮะโอ้โหผมเห็นพี่ๆเขาใช้กล้องเครนกันนี่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ฉากเดี๋ยวจะเอาผ้า ดำออกแล้วก็จะนั่งกันอยู่ตรงนี้แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น green screen นะครับซึ่งมันจะใส่ลูกเล่นเยอะหน่อยผมก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่าดูในการถ่ายทอดสดเราก็จะเห็นแล้วมันจะมีของเล่นเยอะนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างเช่นตัวนู้นนะครับนั่นนะฮะนั่นคือตัวอย่างนะเบื้องหลังซึ่งเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูว่าเขาไปทำกันที่ตรงไหนยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นระหว่างเขาเตรียมการเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้อง control ก่อนว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้นบ้าง เราอยู่ในห้องควบคุมนะครับซึ่งก็เป็นทุกอย่างเลยนะครับเป็นที่สวิตช์ภาพในรายการสดนะครับทุกจอที่เราเห็นจะประมวลผลเป็นภาพในรายการที่จะออกอากาศนะครับคือตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะพี่เนาะเขาเรียก immersive เนาะไอ้ที่เราเห็นเนี่ยจอ green screen เนี่ย มันจะถูกตกแต่งด้วย immersive ตรงนี้นะ นี่ภาพมันก็จะเนี่ยเป็นขึ้นมาแล้วเห็นไหมทุกอย่างมันจะอยู่ที่นี่หมดนะครับหลายๆอย่างนี่พามาดูเบื้องหลังเลยเขาจะนั่งทำกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมีใส่เขาเรียกอะไร CG นะครับ มีโปรดิวเซอร์คุณฝนจะเป็นคนบัญชาการอยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่กินยาแก้ปวดหัวหมดประมาณ8แผงละ <laughs> เขากำลังเตรียมการถ่ายทอดสดอยู่แล้วก็ตรงนี้เตรียมทำ slow เตรียมตัดต่อซึ่งใช้เฉพาะในรายการนะครับไม่เกี่ยวกับที่ไปออกทาง YouTube นะครับใช้ในรายการก็จะตัดต่อกันตรงนี้เลยเขาวุ่นๆกันอยู่เราดูแค่นี้พอไป อันนี้คือพอใครเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มานั่งรอนะครับทีมงานก็เอามาให้แล้วเป็นปึกเลยเป็นสคริปต์รายการวันนี้นะครับบอลไทยโชว์ไทม์ก็จะมีการพูดคุยอะไรกันบ้าง CG จะเป็นอะไรบ้างนะครับก็จะ มีลำดับทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับทุกอย่างก็จะมานั่งอ่านบทกันก่อน เหมือนดาราก็ต้องอ่านบทก่อนชีวิตนี้ไม่ได้เป็นดาราก็ติ้งต่างเอา เนี่ยมันก็จะมีกราฟิกมีอะไรเตรียมพร้อมเรา ไม่มีปัญหาเพราะว่าพิธีกรเราเก่งคุณยุ้ยชมัยพรเขาเป็นคนที่คล่องอยู่แล้วเป็นพิธีกรหญิงเบอร์หนึ่งของฟุตบอลไทยนี่เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนเขาไม่ยอมให้เราถ่ายตอนนี้ เขาขอแต่งตัวก่อน นี่อำซะเลย บอลไทยโชว์ไทม์นะครับนอกจากผมแล้วเนี่ยมีคุณชมัยพรแล้วก็จะมีแขกรับเชิญเป็นอดีตนักฟุตบอลอย่างที่บอกนะครับเป็นระดับตำนานทั้งนั้นเลยที่มานะครับมีตองกวินธรรมสัจจนันท์สุธีสุขสมกิจลีซอธีรเทพวิโนไทยนะครับเอมนาวินจูจีนแล้วก็วันนี้คู่หูของผมมาวันแรกแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินอย่างที่เราทักทายกันไปนะฮะ
ครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่
พร้อมครับ <laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม เดี๋ยวไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
พี่เบิ้ลใช่ครับ
ตอนที่ AIS ติดต่อไปนี่เขาว่าไงบ้าง
พี่เขาก็ถามว่าสนใจอยากจะมาไหมมารายการไหมครับ
คิดนานไหม
ผมก็ ไม่คิดครับสนใจครับ <laughs> มาครับ
เพราะว่าพี่เคยคุยกับแชมป์ตอนแรกตอนที่แชมป์บอกพี่ว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าผมเลิกแล้วพี่เบิ้ลมีอะไรบอกผมได้จำได้ป่ะที่แชมป์บอกว่าอาจจะมาเป็น
ครับ
commentator อะไรเงี้ย
ครับ
คือเราก็อยากจะทำตรงนี้ไหม
ใช่ครับอยากจะทำตรงนี้
ชอบหรือยังไง
ก็เผื่อจะซึมๆให้ความรู้กับคนดูได้บ้าง
แชมป์กี่สมัยนะไทยลีกอ่ะ
10
10เยอะที่สุดเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมาบอลไทยโชว์ไทม์นี่ปล่อยของเต็มที่เลยนะ
จะพยายามครับ
FC รอดูอยู่เยอะไหม
FC ก็มีรอดูอยู่ครับ
เชิญชวนแฟนๆดูบอลทาง AIS หน่อย
ครับก็เชิญแฟนๆบอลไทยทุกคนนะครับ มาร่วมดูบอลกันที่ AIS นะครับดูฟรีนะครับอย่าไปดูลิงก์เถื่อนนะครับของดีๆมีให้ดูแล้วคุ้มค่าไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ
ดูถูกไม่ดูเถื่อน
ใช่ครับดูถูกไม่ดูเถื่อนครับ
<laughs> และนี่อีกหนึ่งคนที่เพิ่งมานะครับบุรุษคนนี้เราเคยไปถ่ายรายการเขามาแล้วกับเบื้องหลัง OB ถ่ายทอดสดนะฮะแต่ว่าปัจจุบันนี้คุณต้องเรียกเขาว่ากร AIS พี่ได้ยินว่าเรามีเหตุบังเอิญที่เจอโปรดิวเซอร์
ใช่ครับ
มันเป็นยังไง
ก็ขึ้นเครื่องบินกลับบุรีรัมย์วันนั้นแล้วก็นั่งรถไปขึ้นเครื่องบิน รถบัสเล็กก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องครับพี่เขาก็เดินมาหาแชมป์พี่เองนะไปเป็น
ครับ
commentator ฟุตบอลไหม <laughs> ตอนนั้นผมก็เอ๊ะยังไม่รู้ว่าใครผมก็ไปครับก่อนเลย
อาจจะไม่รู้จักกันด้วย
ไม่
ใครก็ไม่รู้เดินมา
คุ้นๆครับคุ้นๆอยู่อาจจะจำไม่ได้
อ๋อ
แต่ก็คุ้นๆ
แน่นอนจริงจังหวะมันนำพา
ก็ขอบคุณพี่เขามากครับที่ชวน
นี่โชว์เสื้อก่อนดูถูกไม่ดูเถื่อนตอนนี้เราอยู่กับ2คนสำคัญของงานนี้ครับพี่เก่งกับพี่ต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังการทำงานนะครับก่อนที่จะเป็นการถ่ายทอดสดออกไปทาง AIS Play ผมเห็นมาตั้งแต่สัปดาห์แรกนี่คือดูแลอย่างใกล้ชิดทุกกระบวนการเลยนะครั้งนี้ AIS ทุ่มเทเต็มที่
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่เลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
สองท่านคือดูทั้งในส่วนของสตูดิโอและในส่วนของ IBC ด้วยคือมันต้องทำงานร่วมกันครับขออนุญาตถามก่อนทางฝั่งทางนู้นหน่อยว่าเรื่องของการถ่ายทอดสดใน ฤดูกาลนี้เนี่ยกระบวนการมันเป็นยังไงบ้างถ้าเอาคร่าวๆ
เราก็มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันที่พี่ๆประกาศออกไปแล้วว่าเราจะถ่ายทั้งที1ที2ที3
ครับ
เราก็มีการเดินดูสนามตรวจสนามเช็คสนามวางเรื่องของ network อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ ให้รับสัญญาณได้แล้วก็ถ่ายทอดได้อย่างแบบ ไม่สะดุดเนาะดูรับชมแบบ HD อะไรอย่างเงี้ยตามที่พี่ๆบอกไว้
ลื่นๆไม่มีสะดุด
ใช่
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังการทำงานที่บอก พอจะถ่ายทอดสดปุ๊บเนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรื่องของ OB ถ่ายทอดสด
OB ถ่ายทอดสด
ผู้บรรยายต้องเข้าอบรมทั้งหมด
ใช่ค่ะ
AIS มีการจัดอบรมด้วย
ใช่
ควบคุมคุณภาพเต็มที่
ควบคุมคุณภาพเต็มที่มีการทดสอบอย่างพี่เบิ้ลก็ต้องเข้ามาทดสอบกับเราก่อน
นี่ต้องทำ demo ด้วยนี่ไม่ใช่ว่าเข้าได้เลยนะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ปีนี้เราเน้นคุณภาพเนาะ
เน้นคุณภาพ
ค่ะ
รายการในสตูดิโอบอลไทยโชว์ไทม์คนก็ชื่นชมเยอะมี immersive มีบรรยากาศที่สนามมีพิธีกรภาคสนามเป็นอดีตทีมชาติพิธีกรร่วมเป็นนักฟุตบอลทีมชาติตรงนี้
อืม
AIS วางรูปแบบมันไว้ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆอ่ะตัวบอลไทยโชว์ไทม์อ่ะมันเกิดมาจากว่า เราอะอยากยกระดับการดูบอลแล้วกันไม่ใช่ดูแค่แบบตอนเตะเลย
อืม
เราก็จะมีรายการที่จะเข้าไปทั้งแบบมีช่วงก่อนช่วงกลางช่วงหลัง รายการเนี่ยออกแบบคอนเซปต์เป็นแบบรู้ลึกรู้จริง แต่ต้องสนุกด้วย
อืม ครับ
เราเอาเทคโนโลยีเข้ามานะคะ เรามีการใช้ Virtual Studio มี Immersive Graphic มีเอา Stat Opta มา ถ้าจะวิเคราะห์อะไรจะได้แม่นยำ แล้วก็จุดที่เราคิดว่าเราอยากเริ่มพ่วงเรื่องความบันเทิงเนี่ย คือรอบนี้เราใช้พิธีกรหญิง เคลมได้เลยว่าเป็นแบบว่าพิธีกรหญิงในวงการฟุตบอลครั้งแรกเลยน้องยุ้ยชมัยพร
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็มีพี่บับเบิ้ลเป็นกูรูอะไรเงี้ย ก็เสริมทัพด้วยกูรู อดีตโค้ชนักเตะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือภาคสนามเนี่ย เราได้เรียกว่าซุปสตาร์ลูกหนังได้ไหม
ตำนาน
ตำนานเลยทั้งแบบรีซอร์ทั้งอนาวินเนี่ยจะเข้าไปเก็บบรรยากาศสดๆจากข้างสนามมาให้แฟนบอลรับชม
เลยครับ อ่า อืม ครับ
แฟนบอลก็จะ enjoy กับการดูของเราไป
ครับ
มากกว่า
เรียกว่าการเปิดตัวมาเนี่ยเสียงชมเยอะมากทั้งพี่เก่งทั้งพี่ต้อมกระแสโอเคไหม
เดิม มากๆค่ะ มากๆเลยก็ต้องขอบคุณแฟนบอลวันที่เราออกไปเทปแรกเนี่ยเราก็โอ๊ยแฟนบอลใจดีกับเราจังเราพลาดอะไรนิดหน่อยเขาก็แบบ
อืม อ่า ครับ
พร้อมให้อภัยนะคะก็
ครับ
จริงๆรอบนี้เราตั้งใจกันจริงๆเราอยากทำให้ดีแล้วเราก็อยากจะให้
ครับ
community ฟุตบอลมันโตขึ้นเรื่อยๆเราก็เต็มที่ค่ะทุกจุดพร้อมรับคำติชมนะคะ
BYD Dolphin League 3 มาแล้ว ทีเนี้ยจำนวนคู่ในแอปพลิเคชัน AIS Play เนี่ยมันจะเยอะมาก
ก็ ใช่ค่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะ อย่างที่เห็นลูกค้าเห็นในข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
Engineer เราก็ลงสนาม
อืม
ทั้ง PR ทั้ง Engineer ทั้งทีมงานเตรียมพร้อม
ครับ
พร้อมเต็มที่สำหรับ T3 เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วย
ใช่
ที่เราเริ่มถ่ายตั้งแต่ภูมิภาค
รอบจังหวัดแบ่งโซนไปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปดูใน IBC เนี่ยมีวิศวกรเนี่ยมารออยู่ตรงนั้นแล้วรับสัญญาณเตรียมอะไรพร้อมกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นปิดท้ายที่พี่เก่งนิดนึงมาแล้วครบ3ลีกเลยไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3
ใช่
AIS พร้อมเต็มที่ขนาดไหนเชิญชวนดูถูกไม่ดูเถื่อนกันหน่อยครับ
ตอนนี้เนี่ย AIS ก็ตั้งใจเต็มที่นะคะ อยากจะทำให้ผู้ชมเนี่ยได้รับชมการถ่ายทอดสดที่มีคุณภาพ ก็วันนี้เราเปิดให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ก็ฝากกันไว้นะคะ ดูถูกไม่ดูเถื่อนค่ะ เพื่อให้เราพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปด้วยกันนะคะ
AIS ที่1ใช่ไหม
<laughs> เราไม่ <laughs> นายกมือใช่ไหมใช่ค่ะ
วันนั้น คุณสมชัยมา
เรายังคงเป็นที่หนึ่งค่ะ
นี่
1 2 3ค่ะ สวัสดีค่ะชมัยพรค่ะพี่ฝนสวัสดีนะคะ ตอนยุ้ยเปิดยุ้ยไม่แบบเดินยุ้ยเปิดตรงนี้นิดนึง เสร็จปุ๊บเชิญพี่เบิ้ลเชิญพี่แชมป์มาตรงนี้ยืนคุยหน่อยนึงแล้วเรานั่ง สวัสดีพี่บับเบิ้ลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณแชมป์ค่ะ
แชมป์ครับสวัสดีครับ ช่วง5 นาทีสุดท้ายก่อนเข้ารายการนะฮะคุณยุ้ยชมัยพรก็เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ไม่ยอมออกกล้องเพราะหน้าสด
<laughs> ใช่เดี๋ยวคนดูจำไม่ได้พี่เบิ้ล
พี่บอกไปว่าเป็นผู้ดำเนินรายการหญิงเบอร์หนึ่ง
โอ้โห
ของฟุตบอลไทยเพราะว่าเป็นคนแรกที่มาทำรายการ
ใช่ถูกอันนี้พูดตรงว่าเรื่องจริงนี่
ตื่นเต้นไหมที่ได้มาทำบอลไทยแบบเต็มตัวอย่างเงี้ย
เอาจริงตอนแรกตื่นเต้นพี่เบิ้ลเพราะว่าจริงๆอ่ะยุ้ยไปบอลต่างประเทศมากกว่าถ้าเกิดพูดถึงส่วนตัวคือบอลไทยอ่ะเราเคยทำแต่เราหายไปนานมากนี่มันเป็นการกลับมาแบบเต็มๆครั้งแรกในรอบแบบยุ้ยให้เกือบ10 ปีถึง
คือเอาจริงๆเนี่ยนะเดี๋ยวเล่าไปเดี๋ยวจะเข้าว่าอีกคุณชมัยพรเนี่ยใครจำได้ในวิหกเกอเลยกี่ปีแล้วนะ
15 ปีที่แล้วค่ะ
15 ปีวิหกเกอแล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาคสนามของเจ้าของลิขสิทธิ์เก่าเป็นพิธีกรภาคสนาม
ใช่ ใช่
แล้วก็ออกไปทางบอลต่างประเทศเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่ปีนี้เนี่ยยาวๆเลยกับบอลไทยโชว์ไทม์
ใช่
ตื่นเต้นแน่นอนนิดหน่อย
ตื่นเต้นตื่นเต้นคนคิดว่าหนูไม่ตื่นเต้นแต่จริงๆหนูตื่นเต้นมากเลยนะ
ทำการบ้านเยอะไหมทำการบ้านเยอะไหม
เยอะมากก็ไม่ดูดิ
เนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยครับพิธีกรเนี่ยนั่งจดเนี่ยทำการบ้านเต็มที่เลย
ใช่อย่างน้อยก็แบบอยากให้เข้าใจไปด้วยกัน
ครับ
แบบบางทีมันไม่ได้เป็นการแบ่ง session ไงพี่ว่าเฮ้ยอันนี้พี่ต้องรู้นะอันนี้หนูไม่ต้องรู้ก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นพิธีกรเราต้องมองภาพรวมทั้งหมดได้เพื่อจะได้แบบมีคำถามหรือบางทีเราคุยกันแล้วก็จะได้นึกออกในเรื่องข้อมูลที่เราคุย
โอเค
ใช่แล้วก็ต้องขอข้อมูลเสาหลักวงการบอลไทยค่ะอยู่พูดเลย
เสาหลักอีกแล้ว production เป็นไงเราชอบคุยกัน production เป็นไงบ้าง
อลังการมากเลยอะ
งานสร้างเลยนะ
คือแบบงานไม่ใหญ่แน่นะวิอะพี่คืองานโคตรใหญ่เลยอะตอนหนูมาคือตอนแรกก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วนะสรุปตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเอิมอีกนะ
ใช่
อ้าวยุ้ยเชิญชวนแฟนบอลหน่อยดูถูกไม่ดูเถื่อน
ใช่อันนี้เน้นย้ำจริงๆนะคะเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเขาให้เราดูฟรีขนาดนี้แล้วก็ทุ่มเทมากๆเลยนะคะอย่าเอาง่ายคือมันจริงๆทุกวันนี้วิธีดูมันก็ง่ายอยู่แล้วคือมันแค่โหลดแอปอะพี่บับเบิ้ลก็เลยอยากให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันนะคะ AIS Play นะคะแล้วก็ดูได้เลยหรือใครจะมีกล่อง Android TV Apple TV นะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ดูได้เลยและย้ำว่าดูฟรีเขา support ขนาดนี้แล้วค่ะอยากให้เราคนไทยช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนบอลไทยยาวๆพอไม่แน่คุณเห็นลูกเห็นหลานเล่นอะคือมันถ่ายถึงไทยลีก3อะ
ใช่ใช่ใช่
บางคนเห็นลูกเห็นหลานเล่นน่ะยูว่ามันดีมากเราช่วยกันพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งได้ให้บอลไทยมันรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะ
โอเคแล้วก็ติดตามยุ้ยชมัยพรไปกันยาวๆตลอดทั้งฤดูกาลครับ
ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณที่ไม่แย่งตำแหน่งพิธีกรนะคะ
แย่งไม่ไหวจ้ะ
เฮ้ยเนี่ยดิ
เอ้ยแบบนี้แหละสุดยอดแล้ว
เอ้ย
ทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกของ AIS Play นะครับ Bubble Way ต้องบอกว่า Exclusive สุดๆนะครับเราพามาดูทุกอย่างเลยทั้งสตูดิโอ ทั้ง IBC ห้องควบคุมนะครับ เพื่อที่จะได้ให้แฟนบอลเห็นว่า AIS ทุ่มเท ทุ่มทุนขนาดไหน กับการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่ พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนบอลทุกท่านสามารถที่จะร่วมสนับสนุนฟุตบอลไทยได้ ดูถูกไม่ดูเถื่อนนะครับ ดูถูกต้องลิขสิทธิ์นะครับ ไม่สนับสนุนลิงก์เถื่อน เพื่อเป็นการช่วยอุตสาหกรรมฟุตบอลไทยนะครับ AIS เข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนำเงินไปให้กับสโมสรในทุกระดับนะครับ ไทยลีก 1 ได้ไปถึง 15 ล้านแล้วนะครับ ไทยลีก 2 ไทยลีก 3 มีเงินเข้าระบบ เพราะว่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด เพราะฉะนั้นสนับสนุนให้กำลังใจกันดูถูกไม่ดูเถื่อนนะครับ แล้วก็ติดตามกันไปตลอดทั้งฤดูกาลกับ AIS Play ฝากไว้ด้วยรายการ AIS Play มีพรีวิวก่อนนะครับบอลไทยโชว์ไทม์แล้วก็การถ่ายทอดสดครบทุกลีกทั้ง 3 ลีก ฝากติดตามกันแล้วก็ร่วมสนับสนุนฟุตบอลไทยกันไป และแน่นอนว่านี่คือ Bubble Way อยากไปไหนก็ไป เรามีทุกรูปแบบเป็นทางการไม่เป็นทางการ มีหมดสนใจสนับสนุนรายการทัก inbox ผู้ติดตามทั้งหลายฝากกด Subscribe ด้วยให้กำลังใจทีมงานแล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับ Bubble Way ครับ